ธุรกิจในสึกิจินั้นเลี้ยงคนวันละ ยี่สิบห้า ล้านคน มันน่าทึ่งมาก
นอกจากเป็นศูนย์รวมของปลาแล้ว ที่นี่ยังเป็นแหล่งรวมของข้อมูลด้วย การเดินในตลาดทำให้เรารู้ว่า ถึงฤดูใบไม้ผลิแล้ว ถึงฤดูร้อนแล้ว อาหารญี่ปุ่นเป็นอาหารตามฤดูกาล เราจึงเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลได้จากที่นี่
ไม่ใช่ว่า สึกิจิดีที่สุดในโลกอะนะครับ เพราะมันไม่ใช่ที่หนึ่ง แต่เป็นหนึ่งเดียว ไม่มีอะไรในโลกเทียบเท่าได้ ผมมั่นใจ คนญี่ปุ่นมีความคิดพื้นฐานที่ให้ความเคารพต่ออาหารทะเล สึกิจิเกิดจากความชื่นชอบอาหารทะเลสดๆ